มาแล้วครับพี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับเครื่องขัดกระดาษทรายตัวนี้ แบบสี่เหลี่ยมพี่ยี่ห้อ NewBolid พี่ราคาก็ไม่แพงพี่ราคาอยู่ที่799 บาทนะพี่นะ260 วัตต์พี่รอบอยู่ที่ 12,000 รอบต่อนาทีเป็นแบบสี่เหลี่ยมของ NewBolid พี่มาใหม่ล่าสุดครับผมตัวนี้จะเป็นแบบสั่นนะพี่นะ การใช้งานถือว่าเยี่ยมมากพี่ตัวนี้ ราคานี้ถือว่าไม่แพงพี่เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานดูพี่ NewBolid สุดยอดของ เครื่องขัดกระดาษทรายพี่แบบสี่เหลี่ยมนะพี่นะตัวนี้จะเป็นแบบสั่นนะพี่นะ อ่ะเรามาดูกันจะว่าใช้งานยังไงนะพี่นะ วิธีการใช้งานนะพี่นะตรงนี้4 นิ้วพี่กระดาษทรายตรงนี้ออกนะพี่นะใส่กระดาษทรายก็ไม่ยากพี่กดนี้ขึ้น มันก็จะอ้านะพี่นะก็พี่ก็ใส่กระดาษทรายเข้าไปเลยครับผม พี่ใส่กระดาษทรายเข้าไปพี่นะอีกก็เข้าไปครับผมพี่ก็กดลงไปครับผม กดลงไปครับอ่ะครับกลับมาทางนี้นะพี่นะ ปรับให้เสมอครับ เอาเหล็กขึ้นมานะพี่นะแล้วก็ ปรับมานี้กดนี้ดึงขึ้นนะพี่นะกระดาษทรายก็ยัดเข้าไปครับผม ใส่เรียบร้อยพี่ก็กดมานี้นะพี่นะปรับไม้ ตัวนี้จะเป็นสั่นนะพี่นะไม่อันตรายนะพี่นะจับได้ครับผม ตรงนี้ล็อกได้พี่ เดี๋ยวผมจะขัดไม้ให้ดูนะพี่นะตัวนี้ของ NewBolid พี่799 บาทเท่านั้นนะพี่นะเดี๋ยวผมจะขัดไม้ให้ดูครับผม ดูการขัดไม้นะพี่นะไม่ต้องกดแรงพี่วางมาบ่อยนี้พี่ดู มันจะสั่นนะพี่นะดูเนียนมากเลยครับผม ที่สังเกตดูครับตรงนี้ยังไม่ขาดตรงนี้ขาดแล้วพี่จะเนียนมากเลยครับผม พี่สังเกตดูครับ ใช้ง่ายพี่ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่799 บาทนะพี่นะราคานี้คือรวมค่าส่งเก็บปลายทางครับผมไม่มีการบวกเพิ่มนะพี่นะเป็นเครื่องขัดกระดาษทราย4 นิ้วนะพี่นะ สนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยครับพี่โอเคครับสวัสดีครับ